สวัสดีครับวันนี้ผมมีหนังมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังกันนะครับโดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Safe โคตรระห่ำทะลุรหัสหนังเรื่องนี้เนี่ยมีพระเอกเป็นเจสันสเตแธมด้วยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นพระเอกในดวงใจของใครๆหลายๆคนหนังเล่าเรื่องราวของตำรวจตกอับคนหนึ่งที่บังเอิญไปเจอเด็กหญิงที่กำลังถูกมาเฟียตามล่าเขาตัดสินใจยื่นมือเข้าไปช่วยเธอและหลังจากนั้นก็ได้มารู้ในภายหลังว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนส่งรหัสเปิดตู้เซฟที่ข้างในนั้นมีเงินของแก๊งมาเฟียอยู่ถึงสามสิบล้านดอลลาร์และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังทั้งเรื่องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าใครไม่อยากโดนสปอยให้กดปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับณสถานีรถไฟแห่งหนึ่งเด็กหญิงชาวจีนคนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนทางเดินท่าทีของเธอลุกลี้ลุกลนเหมือนกับหนีอะไรบางอย่างเธอมองไปที่ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่นั่นและหลังจากนั้นหนังตัดย้อนมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้บรุกลินนิวยอร์กแก๊งมาเฟียรัสเซียได้ทำการข่มขู่เธอให้เขียนตัวเลขอะไรบางอย่างที่เธอรู้ลงในกระดาษดูเหมือนว่าตัวเลขที่เด็กผู้หญิงชาวจีนคนนี้ไปรู้มามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆหนังตัดย้อนไปอีกหนึ่งปีก่อนหน้านี้ปักกิ่งประเทศจีนเด็กหญิงชาวจีนคนเดิมกำลังแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่คุณครูเขียนไว้บนกระดานนะครับคุณครูเนี่ยทำผิดเธอก็เลยได้ออกมาแก้นักเรียนทุกคนเนี่ยหัวเราะชอบใจส่วนคุณครูเนี่ยเสียหมาไปเลยนะครับอัมเมเราคงต้องย้ายเธอไปเรียนที่อื่นแล้วล่ะเธอฉลาดเกินไปเธอเป็นอัจฉริยะครูทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครกล้าที่จะสอนเธอแล้วล่ะน้องเมย์เนี่ยเธอไม่ได้อยากจะออกไปเรียนที่อื่นนะครับเธออยากจะอยู่กับเพื่อนๆของเธอตามประสาเด็กๆในระหว่างทางกลับบ้านในขณะที่น้องเมย์กำลังคุยกับเพื่อนๆของเธอก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งมาจับตัวเธอขึ้นรถไปตัดมาที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกานักมวย เอ็ม เอ็ม เอ คนหนึ่งกำลังขึ้นชกอยู่นะครับเขาชกคู่ต่อสู้จนเข้าโรงพยาบาลไปเลยนะครับเรียกได้ว่าอาการหนักมากๆเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยท่าทีที่สำนึกผิดซึ่งแม่ของนักมวยที่บาดเจ็บเนี่ยก็พยายามที่จะทำร้ายเขาแล้วก็ไล่เขาไปนะครับแกไม่ควรมาอยู่ที่นี่แกควรอยู่ในคุกแกทำลูกฉันออกไปให้พ้นหน้าฉันซะไอเห็บหมาไอสังกะสีหลังจากโดนไล่ลุกเนี่ยได้มาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับเขาดูจะโกรธมากๆและเขาได้มาเอาเรื่องกับชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่จัดไฟนี้หมอนั่นไม่ควรขึ้นสังเวียนกับฉันเลยนะเว้ยหมัดเดียวฉันชกเข้าไปแค่หมัดเดียวเองนะเว้ยแกไปเอาเข้ามาจากสนามเด็กเล่นหรือไงวะชายคนนั้นบอกว่าฉันไปเอาเข้ามาจาก YouTube ว่าไอ้โง่ไอ้เด็กนั่นน่ะมันเรียกเสียงโหวตจากในเน็ตเพื่อที่จะมาชกกับแกแล้วแกก็ชกมันซะจนโคม่าตามจริงแล้วนะแกจะต้องลงไปนอนในยกที่สองพวกเราเนี่ยกำลังจะซวยแกรู้ตัวไหมโดยเชสกี้หัวหน้าแก๊งมาเฟียรัสเซียน่ะเขาวางเดิมพันว่าแกจะต้องน็อกเอาท์ในยกที่สองฉันจัดฉากล้มมวยให้แกไปแล้วแต่แกก็ดันมาทำมันพังไปซะได้แกก็รู้ว่ามาเฟียรัสเซียเนี่ยมันโหดแค่ไหนแกเตรียมตัวรอมันได้เลยตัดกลับมาที่ประเทศจีนหลังถูกจับตัวขึ้นรถมาเราก็จะได้รู้นะครับว่าแก๊งมาเฟียจีนเนี่ยเป็นคนที่จับตัวน้องเมย์มาและเนื่องจากความอัจฉริยะและความจำที่เป็นเลิศของเธอเนี่ยแก๊งมาเฟียจีนต้องการให้เธอเป็นผู้คำนวณตัวเลขรายรับรายจ่ายให้นะครับเจียวหานหัวหน้าแก๊งมาเฟียบอกว่าคอมพิวเตอร์น่ะมันวุ่นวายน่ารำคาญแถมยังทิ้งร่องรอยไว้ให้คนอื่นตามได้อีกใช้คนคิดคำนวณนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้วโดยมันขู่น้องเมย์ไว้นะครับว่าถ้าน้องเมย์ไม่ทำงานให้มันเนี่ยมันจะฆ่าแม่ของเธอ และจากนั้นมันได้ส่งน้องเมย์ให้ไปทำงานที่อเมริกาย่านไชน่าทาวน์นะครับตัดกลับมาที่ลุกแก๊งมาเฟียรัสเซียได้บุกมาหาเขาถึงที่บ้านและกว่าลุกจะมาถึงพวกมันเนี่ยก็ฆ่าเมียของเขาไปซะแล้วนะครับลุกนั่งคุกเข่าลงที่พื้นเขาไม่ได้มีท่าทีว่าจะสู้แต่อย่างใดหัวใจของเขาแตกสลายวาซิลี่ลูกชายของโดเชสกี้บอกว่าแกทำให้พ่อฉันเสียเงินไปเยอะตามจริงแล้วพ่อฉันจะส่งคนมาจัดการแกแต่ฉันเองก็อยากทำให้พ่อภูมิใจบ้างงั้นเอางี้ก็แล้วกันนะเมียของแกเนี่ยคือการไถ่โทษส่วนแกฉันจะปล่อยแกไปแกจะไปที่ไหนก็ได้แต่เราจะเฝ้าดูแกใครก็ตามที่พยายามจะผูกมิตรกับแกหรือพูดคุยอย่างอื่นนอกจากสั่งของกินแล้วก็มันต้องตายเหมือนเมียแกที่ตายเพราะแกแน่นอนแกจบเรื่องนี้ได้นั่นก็คือแกต้องจบชีวิตของตัวเองซะพรุ่งนี้ถ้าแกยังอยู่ที่นี่แล้วก็เราจะฆ่าเจ้าของบ้านเช่าทิ้งซะชื่อคุณนายอะไรนะผู้หญิงใจดีคนนั้นน่ะ หนึ่งปีต่อมาน้องเมย์ทำงานให้กับแก๊งมาเฟียจีนซึ่งเธอเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทุกร้านที่อยู่ในความคุ้มครองของแก๊งเธอเนี่ยจะบอกได้หมดว่าได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์โดยในครั้งนี้มีอยู่กิจการเดียวที่ขาดทุนก็คือบ่อนคาสิโนนะครับทันทีที่น้องเมย์บอกช้างว่าบ่อนขาดทุนช้างเนี่ยก็ได้เอาตัวผู้จัดการคาสิโนมาซ้อมจนน่วมปางตายเลยนะครับและพอน่วมได้ที่แล้วช้างเนี่ยก็ได้ยิงเขาทิ้งทันทีน้องเมย์ถามช้างว่าคุณจะฆ่าเขาอยู่แล้วแล้วคุณจะซ้อมเขาทำไมช้างบอกว่ามันเป็นงานน่ะตัดมาที่ลุกชีวิตของเขาหนึ่งปีที่ผ่านมาหลังจากถูกแก๊งมาเฟียข่มขู่เนี่ยก็ค่อนข้างตกต่ำเลยนะครับเขากลายเป็นคนไร้บ้านต้องมาอาศัยหลับนอนที่สถานสงเคราะห์คนไร้บ้านลุกพยายามไม่สุงสิงหรือพูดคุยกับใครเพราะกลัวอันตรายเนี่ยจะเกิดขึ้นกับพวกเขาแต่ในวันนี้เนี่ยมีเพื่อนคนไร้บ้านคนหนึ่งที่มานอนที่นี่เหมือนกันเขาเนี่ยได้เข้ามาขอรองเท้ากับลุกนะครับเพราะว่ารองเท้าคู่เก่าของเขาเนี่ยมันกัดเท้าเขาซะจนเน่าไปหมดแล้วซึ่งลุกเนี่ยก็สงสารนะครับเขาก็เลยได้ยกรองเท้าให้ไปหนึ่งคู่และหลังจากนั้นก็เข้านอนและในคืนเดียวกันนี้น้องเมย์เนี่ยก็ได้รู้ข่าวว่าแม่ของเธอที่อยู่เมืองจีนเนี่ยเธอได้ตายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นในตอนเช้าลุกตื่นขึ้นมาและพบว่าเพื่อนคนไร้บ้านที่ขอรองเท้าไปเมื่อคืนเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับมันจะต้องเป็นฝีมือของแก๊งมาเฟียรัสเซียแน่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เจียวหานหัวหน้าแก๊งมาเฟียจีนเนี่ยก็ได้บินมาที่อเมริกานะครับและเขาได้เอากระดาษที่เขียนตัวเลขแผ่นหนึ่งมาให้น้องเมย์จำไว้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นรหัสอะไรบางอย่างและพอน้องเมย์จำได้แล้วเจียวหานเนี่ยก็ได้ส่งตัวเธอขึ้นรถเพื่อที่จะไปรับโพยแผ่นที่สองในอีกสถานที่หนึ่งนะครับในระหว่างทางแก๊งมาเฟียรัสเซียซึ่งรู้เรื่องตัวเลขด้วยเหมือนกันพวกเขาเนี่ยก็ส่งคนมาชิงตัวน้องเมย์นะครับเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดซึ่งในท้ายที่สุดมาเฟียรัสเซียเนี่ยก็ได้ตัวน้องเมย์ไปนะครับแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็มาบรรจบที่ฉากแรกที่เราได้เห็นกันในตอนที่หนังเปิดมาโดยเชสกี้หัวหน้าแก๊งมาเฟียได้ทำการข่มขู่ให้น้องเมย์เนี่ยเขียนตัวเลขที่เธอรู้ออกมานะครับซึ่งน้องเมย์เนี่ยก็ไม่ยอมเขียนนะแก๊งมาเฟียเนี่ยก็เลยได้เอาตัวหลิงเข้ามาเพื่อที่จะกล่อมให้น้องเมย์เนี่ยยอมบอกนะครับซึ่งหลิงเนี่ยก็เป็นคนเดียวกันกับคนที่บอกข่าวการตายของแม่น้องเมย์นะครับซึ่งในครั้งนี้หลิงเนี่ยก็ไม่สามารถกล่อมน้องเมย์ให้บอกตัวเลขออกมาได้นะครับวาซิลี่เนี่ยก็ได้เอาปืนยิงหัวของเธอทันที แล้วจากนั้นมันก็เอาปืนมาจ่อที่หน้าของน้องเมย์นะครับฉันไม่ใจเย็นเหมือนพ่อฉันหรอกนะบอกตัวเลขมาซะไม่งั้นเธอได้ตายแน่นางหนูแต่ในจังหวะนั้นเสียงตำรวจที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ดังขึ้นมานะครับมีคนแจ้งว่าพวกคุณทำเสียงรบกวนเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเราจะใช้กำลังบุกเข้าไปแก๊งมาเฟียทุกคนเนี่ยตื่นตัวและก็เล็งปืนไปที่ประตูนะครับถ้าตำรวจเปิดเข้ามามันต้องตายแน่ในจังหวะนี้น้องเมย์เนี่ยก็ค่อยๆหลบออกมานะครับและจากนั้นเธอเนี่ยก็สามารถหนีไปได้และคนที่แจ้งตำรวจเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมาเฟียจีนนั่นเองช่างเนี่ยกำลังคุยต่อรองกับผู้กองวูฟนะครับเอาตัวเด็กมาให้ได้ตัวเป็นๆหรือถ้าเอาไม่อยู่ก็ฆ่าเด็กเลยนะผู้กองวูฟบอกว่างั้นผมขอผลประโยชน์ในบรุกลินเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะถือสายรอก่อนนะพวกรัสเซียเนี่ยก็โทรมาหาผมเหมือนกันถอนกำลังของนายออกไปซะนะวูฟไม่ว่าพวกจีนเสนออะไรให้นายฉันขอเพิ่มให้นาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหลช้างผมได้รับข้อเสนอจากรัสเซียพวกเขาให้มากกว่าคุณถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าคุณไม่ให้มากกว่านี้คุณจะติดอยู่ในระหว่างเรากับพวกรัสเซียเราเหมือนกับฮิตเลอร์รบได้สองแนวคุณจะเอายังไงช้างบอกว่าโอเค สิบเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเด็กมาให้ได้หลังจากนั้นผู้กองวูฟเนี่ยก็ได้โทรไปสั่งการลูกน้องนะครับเฮ้ยแม็กซ์พวกชั่วทั้งสองแก๊งยอมจ่ายด้วยราคามหาโหดเพื่อตัวนางหมวยเล็กนี่ไม่ว่าเธอจะได้อะไรมาฉันอยากได้ให้นายนำกำลังเข้าไปถอนรากถอนโคนไอ้พวกรัสเซียให้หมดเลยนะหลังจากสั่งลูกน้องไปแล้วผู้กองวูฟเนี่ยก็ได้โทรเข้าไปหาโดเชสกี้นะครับเอาละโดเชสกี้ข้อเสนอของคุณดีผมจะเรียกลูกน้องของผมกลับไปแล้วนะโดเชสกี้บอกว่านี่แกโกหกไม่เนียนเลยนะวูฟแกได้กลิ่นก้อนเนื้อที่มันใหญ่กว่าแต่ฉันอยากจะขอบอกอะไรแกอย่างหนึ่งนะก่อนที่แกจะส่งลูกน้องของแกเข้ามายิงถล่มพวกฉันนางหมวยเล็กนั่นหนีไปแล้วเชื่อเถอะถ้าแก๊งคนจีนเจอตัวเธอก่อนแล้วก็แกจะต้องเสียใจไปชั่วชีวิตแน่วูฟผู้กองวูฟถามว่าเด็กนั่นมีอะไรอย่างนั้นเหรอโดเชสกี้บอกว่าเราจะพักรบกันก่อนไหมล่ะผู้กองวูฟ หลังจากนั้นผู้กองวูฟเนี่ยได้สั่งให้ลูกน้องออกไปตามหาตัวน้องเมย์นะครับรวมทั้งสั่งให้ยกเลิกการเข้าไปยิงถล่มพวกรัสเซียด้วยในตอนนี้มาเฟียจีนเนี่ยก็รู้แล้วว่าตำรวจเนี่ยได้หักหลังพวกเขาทั้งตำรวจมาเฟียจีนและก็มาเฟียรัสเซียเนี่ยต่างก็ได้ส่งคนออกไปตามจับตัวน้องเมย์ทันทีตัดมาที่ลุกตอนนี้เขามาที่สถานีรถไฟและไปยืนที่ขอบชานชาลานะครับดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจจบชีวิตบัดซบของตัวเองเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงด้วยดีจะได้ไม่มีใครตายที่มาคุยกับเขาอีกดูเขาจะทุกข์ทรมานมากเลยทีเดียวนะครับแต่ในจังหวะที่กำลังจะกระโดดลงไปในรางรถไฟลุกเนี่ยได้เห็นน้องเมย์เดินผ่านมาพอดีนะครับและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังจะหนีอะไรบางอย่างลุกเนี่ยลืมเรื่องการฆ่าตัวตายไปทันทีเลยนะครับเขาตัดสินใจที่จะไม่กระโดดแล้วเขากลับมานั่งที่ม้านั่งซึ่งในตอนนี้คนของแก๊งมาเฟียรัสเซียเนี่ยก็ได้ตามน้องเมย์มาถึงที่นี่แล้วนะครับลุกมองเห็นน้องเมย์กำลังพยายามหลบพวกเขาและพอรถไฟมาถึงน้องเมย์เนี่ยก็ได้ขึ้นรถไฟไปนะครับและพวกมาเฟียเนี่ยก็ได้ตามเธอเข้าไปในรถไฟด้วยลุกเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขารู้สึกว่าเขาจะต้องช่วยเด็กคนนี้แต่ว่าในตอนนี้ประตูรถไฟเนี่ยได้ปิดลงหมดแล้วนะครับลุกก็เลยได้ทำการวิ่งตามรถไฟไปแล้วก็ได้เกาะไปที่ท้ายขบวนซึ่งในท้ายที่สุดแล้วลุกเนี่ยก็สามารถเข้ามาในโบกี้รถไฟได้สำเร็จนะครับโดยในตอนนี้น้องเมย์เนี่ยก็หนีไปเรื่อยๆโดยมีมาเฟียรัสเซียเนี่ยตามอยู่ ทันทีที่เข้ามาได้ลุกเนี่ยก็ได้เข้าไปต่อสู้กับพวกมาเฟียรัสเซียนะครับลุกเนี่ยก็โคตรเก่งเลยนะเขาสามารถจัดการพวกมันได้หมดและพอจัดการมาเฟียรัสเซียได้หมดแล้วเราก็จะได้รู้นะครับว่าหนึ่งในพวกนี้เนี่ยมีคนหนึ่งเคยไปข่มขู่แล้วก็ฆ่าเมียของลุกด้วยนะครับลุกเนี่ยยิงมันตายห่าไปทันทีเลยนะหลังจากจัดการพวกมาเฟียรัสเซียไปแล้วลุกเนี่ยได้หยิบกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือและปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับจากนั้นเขาก็เดินมาหาน้องเมย์เธอเป็นอะไรไหมไม่ต้องกลัวนะฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกทันทีที่รถไฟจอดที่สถานีถัดไปและประตูเนี่ยได้เปิดออกน้องเมย์เนี่ยก็วิ่งหนีไปทันทีเลยนะครับเธอเนี่ยไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นซึ่งลุกเนี่ยก็ได้วิ่งตามไปน้องเมย์เดินออกมาข้างนอกและถูกตำรวจสองคนจับตัวขึ้นรถซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าเด็กคนนี้หรือเปล่าในระหว่างที่กำลังดูรูปยืนยันว่าใช่เด็กคนนี้ไหมลุกเนี่ยก็ได้เข้ามาอัดพวกตำรวจซะยับเลยนะครับน้องเมย์เนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งหนีแต่ลุกเนี่ยก็ได้จับมือเธอไว้เขาถามน้องเมย์ว่าฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกนี่เธอไปทำอะไรมาน่ะนางหนูขึ้นรถเร็วซึ่งในตอนนี้มาเฟียรัสเซียเนี่ยก็ได้ตามมาถึงแล้วก็ไล่ยิงพวกเขาแล้วนะครับลุกเนี่ยรีบเอาตัวน้องเมย์ขึ้นรถตำรวจและจากนั้นก็ได้ขับหนีไปทันทีฝีมือการขับรถของลุกเนี่ยก็โคตรสุดยอดเลยนะครับคาดว่าน่าจะได้มาจากเรื่อง Transporter ลุกล่อพวกมันเข้าไปในซอยที่มันมีควัน แล้วหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าพวกมันทั้งหมดและต่อมาน้องเมย์กับลุกเนี่ยก็หนีไปด้วยกันนะครับหลังจากนั้นลุกพาน้องเมย์มาที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งนะครับโดยการใช้บัตรและเงินในกระเป๋าที่เอามาจากมาเฟียรัสเซียและในช่วงเวลาเดียวกันนี้ช้างและลูกน้องเนี่ยก็ได้รู้ตำแหน่งของพวกเขาแล้วนะครับน้องเมย์ถามลุกว่าคุณช่วยหนูทำไมลุกบอกว่าเธอช่วยฉันฉันก็เลยช่วยเธอคืนนะฉันชื่อลุกยินดีที่ได้รู้จักนะแล้วเธอเนี่ยมีพ่อแม่ไหมน้องเมย์บอกว่าหนูมีพ่อคนหนึ่งชื่อชางกวานหมายถึงหนูเป็นลูกบุญธรรมของเขาน่ะลุกบอกว่าชางกวานเนี่ยนะถ้าเราพูดถึงคนคนเดียวกันแล้วก็ไอ้หมอนี่มันไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อของใครหรอกแล้วเธอมาที่นี่ทำไมน้องเมย์บอกว่าหนูมานับเลขน่ะลุกถามต่อว่าฉันขอเดาเลยนะเธอถูกส่งตัวมาโดยชายแก่เจ้านายของชางใช่ไหมชื่ออะไรนะพวกหัวเก่าไม่ใช้คอมพิวเตอร์สืบหาไม่ได้เพราะมันอยู่ในหัวของเธอใช่ไหมน้องเมย์บอกว่านี่คุณรู้จักเจียวหานด้วยเหรอใช่ฉันรู้จักเขาดีน้องเมย์บอกว่าเขาเอาตัวเลขให้หนูพวกตัวเลขเนี่ยมันยาวมากหนูกำลังจะไปอีกที่หนึ่งเพื่อรับโพยอีกใบแต่พวกรัสเซียเนี่ยก็ได้มาชิงตัวหนูไปซะก่อนและพอตำรวจมาหนูก็หนีออกมาตอนนี้เนี่ยคุณรู้ทุกเรื่องแล้วคุณพอใจหรือยังล่ะลุกถามต่อว่าแล้วตัวเลขพวกนั้นน่ะมันคืออะไรน้องเมย์บอกว่ามันเป็นตัวเลขยาวน่าเบื่อหนูบอกคุณก็ได้นะถ้าคุณอยากรู้นะลุกบอกว่าไม่มันคงไม่มีความหมายกับฉันหรอกนะแล้วเธอแน่ใจได้ยังไงว่ามันเป็นเลขเดียวไม่ได้เป็นชุดตัวเลขแยกกันนะตัวเลขพวกนี้เนี่ยมีตัวไหนที่เธอสนใจบ้างไหมน้องเมย์บอกว่ามันก็มีนะเพราะมันมีเลขสามกับเลขเจ็ดขึ้นต้นจำนวนเลขทั้งหมดเป็นเลขสุ่มแต่ห้าตัวจากทั้งหมดเริ่มต้นด้วยเจ็ดและแปดตัวหลังจากนั้นเริ่มต้นด้วยสามมันออกบ่อยเกินกว่าจะสุ่มมั่วลุกเนี่ยก็รู้ทันทีเลยนะครับสรุปว่าเลขสามกับเลขเจ็ดเนี่ยมันออกมาบ่อยมากเกินไปเกินกว่าจะสุ่มมั่วใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ตัวเลขมันเป็นคำขวาซ้ายหรือซ้ายขวา มุกเก่ามันเป็นรหัสเปิดตู้เซฟหลังจากนั้นชางเนี่ยก็ได้มาถึงโรงแรมที่ทั้งคู่อยู่นะครับเขาบุกเข้ามาโดยการใช้ปืนขู่โอเปอเรเตอร์และจากนั้นก็ถามหาลุกกับน้องเมย์รปภของโรงแรมเห็นแบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็ออกมานะครับเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดเสียงปืนเนี่ยทำให้ลุกกับน้องเมย์เนี่ยรู้ตัวแล้วและพวกตำรวจเนี่ยก็กำลังจะมาที่นี่ลุกเปิดกระเป๋าเสื้อของน้องเมย์ดูและพบว่าในนั้นเนี่ยมันมีโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมาเฟียจีนเนี่ยถึงตามมาได้และก่อนที่จะออกไปจากห้องลุกให้น้องเมย์เขียนตัวเลขใส่กระดาษให้เขาด้วยนะครับแผนของลุกก็คือเขาจะให้น้องเมย์เนี่ยไปอยู่กับช้างก่อนเพราะว่ามันปลอดภัยกว่าและเขาบอกน้องเมย์ว่าอย่าให้พวกมันรู้ว่าน้องเมย์เนี่ยได้บอกตัวเลขกับลุกไปแล้วหลังจากนั้นลุกพาน้องเมย์หนีลงมาข้างล่างทางประตูหนีไฟนะครับและพอมาถึงก็ได้เห็นว่าลูกน้องของช้างเนี่ยกำลังคุมตัวแขกทั้งหมดเอาไว้อยู่ลุกเนี่ยออกมาสู้กับพวกมันแบบเดี่ยวๆเลยนะครับเขาให้น้องเมย์หลบไปก่อนลุกเนี่ยก็โคตรเก่งสมเป็นพระเอกจริงๆเลยนะครับเขาจัดการลูกน้องของช้างได้ไปหลายคนซึ่งในตอนนี้ช้างเนี่ยก็สามารถจับตัวน้องเมย์ไปได้แล้วนะครับทันทีที่ลุกเห็นน้องเมย์ถูกช้างจับตัวไปลุกเนี่ยก็ได้กระโดดหนีผ่านทางนอกหน้าต่างมาเลยนะช้างและลูกน้องออกมาจากโรงแรมด้วยการให้แขกทั้งหมดเนี่ยวิ่งออกมาทางประตูหน้าโรงแรมนะครับและเขาเนี่ยก็ปะปนอยู่ในฝูงชนนั่นทำให้ตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุตัวผู้ร้ายได้ช้างและน้องเมย์เนี่ยก็ออกมาจากโรงแรมได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นลุกโบกแท็กซี่แล้วก็ใช้โทรศัพท์ที่เอามาจากลูกกระจอกมาเฟียรัสเซียในตอนต้นเรื่องเขาได้โทรไปหาวาซิลี่ลูกชายของโดเชสกี้ลุกเนี่ยหลอกวาซิลี่ว่าเขาคือลูกกระจอกคนนั้นนะครับและเขาบอกว่าเขาได้ตัวเลขมาแล้วไอ้วาซิลี่เนี่ยมันก็เชื่อนะครับมันนัดให้ไปเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและพอลุกรู้ที่อยู่ของวาซิลี่แล้วเขาก็ได้บุกเข้าไปในร้านอาหารนั่นแล้วก็ชิงตัววาซิลี่ออกมาได้เลยนะครับหลังจากได้ตัววาซิลี่มาแล้วลุกเนี่ยก็ได้โทรไปหาโดเชสกี้ผู้เป็นพ่อแล้วก็ใช้ลูกชายของเขาเป็นสิ่งต่อรองเพื่อที่จะถามอะไรบางอย่างลุกถามว่าในเซฟนั่นมันมีอะไรนะโดเชสกี้เนี่ยก็ยอมพูดแต่โดยดีเลยนะครับเซฟนั่นมีเงินอยู่สามสิบล้านดอลลาร์ลุกถามต่อว่าแล้วเซฟใบที่สองที่อาหมวยจะไปรับโพยใบต่อไปล่ะในนั้นมีอะไรโดเชสกี้บอกว่ามันคือบางอย่างที่มีค่าสามสิบล้านดอลลาร์เช่นกันลุกบอกว่างั้นเอางี้ก็แล้วกันนะแกบอกฉันว่าเซฟใบแรกเนี่ยอยู่ที่ไหนฉันจะไปเอาเงินและปล่อยลูกชายของแกถ้าแกโกหกฉันครอบครัวของแกได้ตายหมดทุกคนแน่โดเชสกี้บอกว่าไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยแกมันหัวเดียวกระเทียมลีบแกต้องมีกองทัพเล็กๆเลยนะเว้ยถ้าจะเข้าใกล้เซฟนั่นและกองทัพที่ว่านั่นฉันเนี่ยมีอยู่ลุกบอกว่ากองทัพของแกอย่างนั้นเหรอฉันจัดการพวกมันไปหมดแล้วหลังจากนั้นโดเชสกี้เนี่ยก็ได้บอกที่อยู่ของเซฟกับลุกนะครับลุกเนี่ยยังไม่ได้ฆ่าวาซิลี่ในตอนนี้เขาจับมันมัดปิดปากแล้วก็โยนไว้ท้ายรถและในช่วงเวลาเดียวกันนี้ชางหลังจากที่เขาได้ตัวน้องเมย์มาแล้วเขาเนี่ยก็กำลังพาตัวน้องเมย์ไปเอาโพยตัวเลขแผ่นที่สองนะครับจากนั้นลุกเนี่ยได้นัดผู้กองวูฟและก็ลูกทีมที่หน้าผับคนจีนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของเซฟใบแรกตามที่โดเชสกี้บอกมานะครับอันนี้เนี่ยต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าทำไมลุกเนี่ยถึงได้รู้จักผู้กองวูฟคือว่าลุกเนี่ยเขาเคยเป็นตำรวจมากฝีมือคนหนึ่งนะครับและเขาเคยเป็นทีมเดียวกันกับผู้กองวูฟด้วยในครั้งอดีตตำรวจทีมนี้เนี่ยเคยทำงานรับใช้โดเชสกี้ มาเฟียรัสเซีย แต่ว่าลุกเนี่ยเขาไม่เอาด้วยนะครับเขาก็เลยโดนเด้งออกจากทีมและจากนั้นก็เลิกเป็นตำรวจในตอนนี้ลุกเนี่ยต้องการกองทัพเล็กๆอย่างที่โดเชสกี้บอกมาเพื่อที่จะบุกเข้าไปปล้นเซฟที่อยู่ในผับนั่นและก็คงไม่มีทีมไหนเก่งเท่าเพื่อนเก่าอีกแล้วโดยลุกเนี่ยได้ทำการเผากระดาษที่น้องเมย์เขียนรหัสเปิดตู้เซฟให้ต่อหน้าพวกตำรวจทั้งหมดเลยนะครับรหัสเปิดตู้เซฟอยู่ในหัวของฉันแล้วเงินสามสิบล้านอยู่ในตู้เซฟนั่นพวกแกต้องพาฉันเข้าไปแล้วก็อย่ายิงฉันจากข้างหลังนะเว้ยจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับพวกแกแล้วนะสหายตำรวจทุกคนเนี่ยเอาด้วยเรียกได้ว่าหิวเงินสุดๆไปเลยนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ไว้ใจและก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าลุกก็ตามหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในผับนะครับดีเจเนี่ยกำลังเปิดเพลงมันๆเลยนะผู้กองวูฟเปิดฉากยิงขึ้นฟ้าเพื่อที่จะเคลียร์แขกออกไปและหลังจากนั้นความมันที่แท้จริงเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดลูกน้องมาเฟียจีนเนี่ยก็ออกมายิงต่อต้านอย่างสุดกำลังแต่ก็สู้พวกตำรวจทั้งห้าคนที่คุ้มกันลุกไม่ได้นะครับทั้งหกคนเนี่ยค่อยๆเดินลงมาที่ชั้นใต้ดินซึ่งที่ชั้นใต้ดินเนี่ยมันก็เป็นบ่อนของมาเฟียจีนนะครับและในชั้นนี้ลูกน้องของมาเฟียจีนเนี่ยมันก็เยอะกว่าข้างบนอีกนะลุกเนี่ยถึงกับต้องลงมือเองในบางครั้งพวกเขาเนี่ยฆ่าพวกมันซะเหี้ยนเลยนะครับซึ่งในชั้นใต้ดินนี้พวกเขาเนี่ยได้เสียเพื่อนร่วมทีมไปสองคนและในท้ายที่สุดพวกเขาเนี่ยก็ได้ลงมาถึงตู้เซฟจนได้ลุกเนี่ยเดินเข้าไปที่ตู้เซฟนะครับซึ่งตำรวจทั้งสามคนที่เหลือเนี่ยก็เตรียมตัวชักปืนพร้อมที่จะยิงลุกทันทีที่ประตูเซฟเนี่ยถูกเปิดออกแต่ลุกเนี่ยเขาก็รู้ทันนะครับเราจะเริ่มกันแบบนี้นะพวกแกวางปืนลงฉันถึงจะเปิดตู้เซฟและถ้าพวกแกอยากจะยิงฉันตอนนี้ก็ยิงได้เลยตัดสินใจให้ไวด้วยตำรวจเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วตำรวจทุกคนเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับพวกเขาวางปืนลงที่พื้นแต่โดยดีและหลังจากนั้นลุกเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปเปิดตู้เซฟลุกเนี่ยทำทีเหมือนกับหมุนเซฟอยู่แต่ในจังหวะที่เผลอลุกเนี่ยก็ได้ยิงพวกเขาตายไปสองคนนะครับจะเหลือก็เพียงผู้กองวูฟคนเดียวเท่านั้นผู้กองวูฟเนี่ยก็โดนยิงเหมือนกันไม่โดนจุดตายแต่ก็บาดเจ็บหนักอยู่และต่อมาลุกเนี่ยก็ได้ผลักตัวผู้กองวูฟไปที่เซฟและเขาก็บอกรหัสให้ผู้กองวูฟเนี่ยเป็นคนเปิดโดยลุกเนี่ยเป็นคนเอาปืนจ่อไว้ข้างหลังนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ารหัสเนี่ยมันถูกต้องเงินสามสิบล้านดอลลาร์ถูกวางไว้อยู่เต็มตู้ลุกโยนกระเป๋าให้ผู้กองวูฟทันทีและในตอนนี้ตำรวจจำนวนมากเนี่ยก็ได้มาถึงที่ผับแห่งนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นลุกกับผู้กองวูฟเนี่ยก็ออกมาจากผับพร้อมกับถุงใส่เงินทั้งคู่เดินออกมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผู้กองครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแล้วนายคิดว่าเรื่องอะไรล่ะมีคนบุกมาถล่มที่นี่นะสิตายทั้งตำรวจทั้งประชาชนนายรีบเข้าไปดูซะทั้งคู่เนี่ยเอาเงินใส่เบาะหลังแล้วหลังจากนั้นก็ขับรถออกไปแบบชิวๆเลยนะครับ ต่อมาในสถานที่ลับตาคนลุกเนี่ยก็ได้ทำการมัดผู้กองวูฟและก็เอาตัวเขายัดใส่ท้ายรถรวมกับวาซิลี่นะครับและต่อมาเขาได้โทรหาชายที่มีชื่อว่าอเล็กซ์ซึ่งอเล็กซ์เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของลุกเหมือนกันนั่นก็คือเป็นตำรวจนะครับและเขาคือคนที่ครอบครองเซฟใบที่สองร่วมกับนายกเทศมนตรีอันนี้ต้องขอเล่าสั้นๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ตั้งใจดูเนี่ยมันจะงงๆนิดนึงนะครับคือของที่อยู่ในตู้เซฟใบที่สองเนี่ยมันคือแผ่นดิสที่เก็บข้อมูลการส่งเงินกลับเมืองจีนของแก๊งมาเฟียจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่องฟอกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เอาง่ายๆก็คือถ้าข้อมูลตรงนี้รั่วไหลออกไป แก๊งมาเฟียจีนเนี่ยจะถูกเปิดโปงและก็ไม่สามารถหากินในอเมริกาต่อไปได้นะครับแก๊งมาเฟียจีนต้องการแลกเปลี่ยนด้วยเงินสามสิบล้านดอลลาร์กับแผ่นดิสอันนั้นโดยการให้น้องเมย์เนี่ยเป็นคนจำรหัสตู้เซฟและเมื่อได้แผ่นดิสมาแล้วมาเฟียจีนเนี่ยก็จะให้น้องเมย์บอกรหัสกับอเล็กซ์ให้อเล็กซ์เนี่ยเอารหัสไปเปิดเอาเงินและจากนั้นก็ให้น้องเมย์จำรหัสเซฟใบที่สองเพื่อมาเฟียจีนเนี่ยจะได้ไปเปิดเอาแผ่นดิสนะครับแต่แผนทุกอย่างเนี่ยมันพังหมดเพราะว่าลุคคนเดียวเลยลุคบอกอเล็กซ์ว่าฉันได้เงินมาแล้วเซฟอีกใบอยู่ที่ไหนถ้าแกบอกฉันฉันจะเอาเงินไปให้แกแต่ว่าแกต้องเอาตัวเด็กผู้หญิงที่จำรหัสมาให้ฉันด้วยอเล็กซ์เนี่ยตกลงรับข้อเสนอนี้นะครับเขาบอกว่าแผ่นดิสเนี่ยอยู่ที่ห้องทำงานของนายกเทศมนตรีดูเหมือนว่าเขาจะอยากได้เงินสามสิบล้านมากเลยทีเดียวนะครับหลังจากคุยโทรศัพท์กับลุคเสร็จอเล็กซ์เนี่ยก็ได้ขับรถมาถึงสถานที่ที่นัดแลกเปลี่ยนรหัสกับช้างนะครับช้างพาตัวน้องเมย์มาส่งเพื่อที่จะรับรหัสตู้เซฟใบที่สองซึ่งในจังหวะที่เผลออเล็กซ์เนี่ยก็ได้จัดการช้างและก็ลูกน้องจำนวนหนึ่งอย่างไวเลยนะครับเรียกได้ว่าอเล็กซ์เนี่ยก็โคตรเก่งเหมือนกันหลังจากฆ่าช้างไปแล้วอเล็กซ์เนี่ยก็ได้เอาตัวน้องเมย์ขึ้นรถและจากนั้นเขาก็ได้โทรนัดลุคให้ไปเจอกันที่สถานที่แห่งหนึ่งตัดมาที่ลุคในช่วงเวลาเดียวกันนี้เขาเนี่ยได้ไปเอาแผ่นดิสที่อยู่ในห้องทำงานของนายกเทศมนตรีซึ่งเทศมนตรีคนนี้ก็คือคนที่ครอบครองแผ่นดิสร่วมกับอเล็กซ์นะครับกล่าวคือเขากับอเล็กซ์เนี่ยจะขายแผ่นดิสด้วยราคาสามสิบล้านและจากนั้นก็เอาเงินมาแบ่งกันนะครับลุคเนี่ยเข้ามาที่นี่และข่มขู่นายกเทศมนตรีให้เปิดตู้เซฟและก็เอาแผ่นดิสไปให้เขาซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูง่ายจริงๆเลยนะครับลุคเนี่ยได้แผ่นดิสและก็เงินสามสิบล้านมาแล้วหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาลุคขับรถมาที่สถานที่ที่นัดไว้ซึ่งอเล็กซ์กับน้องเมย์เนี่ยก็รออยู่แล้วนะครับให้ตายสิลุคไม่เจอกันนานแกดูโทรมโคตรๆเลยว่ะลุคบอกว่าก็แค่กินเหล้าหนักไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนอนน้อยไปหน่อยที่เหลือฉันสบายมากปล่อยเด็กไปซะอเล็กซ์อเล็กซ์บอกว่านายกเทศมนตรีโทรมาบอกว่าแกไปหาเขาฉันยอมรับนะแม้แต่ฉันเองก็ยังนึกไม่ถึงเลยแกได้ดิสกับเงินไปแล้วแล้วเด็กนี่มันจะมีความหมายอะไรล่ะลุคบอกว่าชีวิตไงล่ะอเล็กซ์เธอช่วยชีวิตฉันไว้อเล็กซ์บอกว่าแล้วเงินอยู่ไหนล่ะลุคลุคบอกว่าถ้าแกอยากรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหนแกวางปืนแล้วมาสู้กับฉันตัวตัวดีไหมล่ะอเล็กซ์เนี่ยยิ้มยิ้มนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็วางปืนเขาดูจะมั่นใจในฝีมือการต่อสู้ของตัวเองมากเลยทีเดียวนะครับในจังหวะที่กำลังจะสู้กันน้องเมย์เนี่ยก็หยิบปืนที่อเล็กซ์วางอยู่ที่พื้นและจากนั้นเธอก็ยิงมาที่ขาของอเล็กซ์จนล้มลงไปซึ่งในจังหวะเสี้ยววินาทีนี้ลุคเนี่ยก็ได้ก้มลงไปหยิบปืนแล้วก็ยิงใส่อเล็กซ์ทันทีเลยนะครับอเล็กซ์เนี่ยตายคาที่จะว่าโง่ไหมมันก็มองได้สองแบบนะครับใครจะไปคิดว่าเด็กผู้หญิงตัวนิดเดียวจะหยิบปืนและยิงออกมาลุคเดินกลับมาหาน้องเมย์แล้วบอกว่าเธอไม่เป็นไรนะเมย์ปลอดภัยแล้วน้องเมย์บอกว่าหนูเคยเห็นเขาต่อสู้มาแล้วคุณโดนจัดหนักแน่ถ้าคุณจะสู้กับเขาน่ะลุคบอกว่าใช่เขาเก่งเธอช่วยฉันไว้อีกครั้งแล้วนะหลังจากนั้นในเวลาต่อมาลุคเนี่ยได้ปล่อยตัวผู้กองวูฟและก็วาซิลี่นะครับวูฟแกช่วยพาวาซิลี่ไปส่งให้ถึงมือพ่อของมันด้วยนะนี่ห้าหมื่นดอลลาร์ค่าจ้างของแก ฉันรู้ว่ามันไม่มากนักแต่แกก็ยังได้รอดชีวิตมาใช้มันผู้กองวูฟบอกว่านี่แกอยากส่งมันกลับไปอย่างปลอดภัยทั้งที่มันทำกับแกไว้ในตอนต้นเรื่องอย่างนั้นเหรอลุคบอกว่าก็ฉันเห็นแกเด็กมันน่ะถือว่าเราหายกันนะวาซิลีอย่าให้ฉันเจอแกอีกเป็นครั้งที่สอง เรียนคุณลุงหานที่เคารพนี่คือเงิน ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นดอลลาร์เราจะจ่าย ห้าหมื่น ที่ยืมไปพร้อมกับดอกเบี้ยทีหลังนะแต่ถ้าคุณลุงยังโกรธหนูจะต้องบอกคุณลุงว่าหนูรู้ข้อมูลทุกบัญชีของคุณลุงที่มีอยู่ในไชน่าทาวน์และช่องทางการส่งกลับไปเมืองจีนลุงไม่ตามล่าเราเราก็จะไม่ตามล่าลุงแต่ถ้าลุงคิดที่จะตามล่าเราแล้วก็โลกของลุงเนี่ยจะต้องแตกแน่หนูไม่ได้ขู่นะหนูแค่เตือนเฉยๆตัดมาที่ลุกกับน้องเมย์นะครับลุกเนี่ยได้เอาแผ่นดิสไปก๊อปปี้และจากนั้นก็เอาไปเก็บไว้ตามธนาคารหลายๆธนาคารนะครับเพื่อที่จะรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาถ้าหากทั้งคู่เป็นอะไรไปแผ่นดิสเนี่ยก็จะถูกเปิดโปงด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งลุกเนี่ยได้วางแผนเอาไว้หมดแล้วนะครับลุกบอกน้องเมย์ว่าเออคือเมย์เธอเนี่ยยังเด็กนะฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเป็นพ่อที่ดีของเธอได้หรือเปล่าฉันเนี่ยมันเกินเยียวยาแล้วน้องเมย์บอกว่าหนูเนี่ยไม่อยากมีพ่อคนใหม่แล้วคุณเป็นเพื่อนกับหนูได้ไหมลุกบอกว่า จนถึงวันที่ฉันตายเลยล่ะ